Rainbow Cute Channel
Hi hi ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูเบื้องหลังกันนะคะ เพราะว่าวันที่ ห้า เมษายนนี้นะคะ พี่มีหยกก็คือมีไปประกวดเดินแบบในธีมดอกไม้นะคะ แล้วก็แบบว่าสีสันสดใส ซึ่งเดี๋ยวพี่ให้ดูชุดพี่มีหยกก่อนคือทำเองแล้วแบบมันสวยมากปาดา ดูดิสวยไหม จะเป็นแบบว่าธีมดอกไม้ดอกใจอะไรแบบนี้นะ มันก็เป็นชุด ดี ไอ วาย นะคะ ที่พี่ทำเองแล้วก็เพื่อนพี่ช่วยทำนะนี่ ก็ใส่ออกมามันก็จะแบบเป็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ข้างหลังเนี่ย มันก็จะมีโบด้วย โบอันเบลเลอร์เบอร์ตือนี่คือเราจะใส่ข้างหลังแบบนี้นะและนี่นะทุกคนก็จะเป็นรองเท้าของพี่มีหยกที่พี่แบบว่า ดี ไอ วาย เองเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะแบบว่ามีมุกแบบนี้แล้วก็มีดอกมงดอกไม้อ่า ก็เดี๋ยววันประกวดนะคะ พี่มีหยกก็จะใส่คู่นี้ แต่อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราจะมาทำให้พี่มีหยกเนี่ยนั่นก็คือ prop นะคะทุกคน ซึ่ง prop ในวันนี้พี่จะใช้เป็นร่มใสแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะเอาพวกดอกไม้เนี่ยมาติดที่ร่มนะคะทุกคน แต่คือไม่รู้ว่าทำออกมาแล้วมันจะแบบว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีเลยเนี่ยก็คือพวกเหล่าดอกไม้นะคะนี้พี่ก็จะใช้เป็นดอกไม้ปลอมต่างๆนานา ก็จะเป็น feel อะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะเราก็จะติดเป็นแบบดอกไม้อะไรเยอะแยะไปหมด มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม ดี ไอ วาย ร่มกันเลยดีกว่า ที่คิดเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นอะไร feel feel นี้นะทุกคนคือมีดอกไม้แล้วก็ล้อมรอบอะไรแบบนี้ แต่ดูทรงไปว่าดอกไม้เราน่าจะไม่พอนะคะ แต่ก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะโอเค มาเริ่มเริ่มเริ่มเราจะต้องกางร่มก่อน ชึบ นี่ คือร่มใหญ่มากนะ แต่พื้นที่โตพี่เล็กมาก ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเด็ดพวกนี้ไว้ก่อนนะทุกคนแบบ พวกดอกไม้เด็ดออกมาไว้ข้างนอกก่อนนะ ดูทรงพี่ว่าดอกไม้น่าจะไม่พอแน่เลยอ่ะ คือแบบมันเหลือน้อยแล้วเพราะว่าเราเอาไปตกแต่งชุดไปบ้างบางส่วนแล้วก็ไปตกแต่งรองเท้าด้วยนะ จากนั้นเราก็เห็นไหมทุกคนมันจะมีจุกเล็กๆตรงนี้นะ เราก็จะตัดออกไปให้มันสั้นๆ เวลาติดกาวเนี่ยมันก็จะได้ติดง่ายๆนะ หรือว่าเราจะติดแบบว่าเป็นกระจายกระจายดีปะติดเป็นกระจายก็ได้ทุกคน เพราะว่าดอกไม้เราเนี่ยมันจะไม่พอนะ นี่ อ่าได้หนึ่งดอกแล้ว คนอันนี้นะคะก็ finish เป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยมากๆเลย พี่ก็แบบว่าเลือกติดเป็นแบบกระจายกระจายเนาะแล้วก็เอาน้องโบเนี่ยมาติดเพิ่มด้วยนะลมมันก็จะได้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ทำร่มไว้ประมาณนู้นแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่หมี่เนี่ยมาลองแต่งหน้าทำผม ดูพี่หมี่กินกล้วย โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองแต่งหน้าทำผมกันนะจ๊ะและนี่นะทุกคนก็จะเป็นเล็บที่แบบว่าอยากจะแต่งอะไรประมาณนี้นะนี่ สวยอยู่นะ
คือพี่หมี่ก็ยังไม่ได้เห็นเลย
ปกติเวลาจะไปประกวดใช่ป่ะทุกคนเราก็จะต้องลองแต่งหน้าทำผมลองชุดลองเดินก่อนนะคะ เราจะได้แบบรู้มุมไง ต่อไปเราก็จะลงเป็นรองพื้นนะทุกคน มาเริ่มเริ่มน้องตื่นเต้นไหมจะประกวด
ไม่
จริงเหรอ
ไม่รู้
เอา โอเค เสร็จแล้วนะคะ พี่หมี่หยกก็คือเอาหน้านี้ไปประกวดได้เลยใช่
finish ลูก
finish ทาดา หน้าเนียนเลยเธอป่วยปะ
ไปประกวดไม่ได้เลย
ป่วย เราจะลองเป็นครีมบัตรตัวนี้นะทุกคน Cosmostro ครีมบัตร มาละ เริ่มมีเลือดฝาด อ่า เสร็จแป้งเสร็จแล้วนะคะทุกคนหน้าก็จะเนียนขึ้นเป็นยองใหญ่ ทุกคนก็จะเป็นแบบว่าหน้าตอนนี้นะคะ อ่า มีแบบติดดอกมงดอกไม้ติดเพชร เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ชุดกัน มันสั่น แต่ว่ามันกำลังแข็ง ต่อไปเราก็จะมีโบใหญ่ด้วย ต่อไปก็จะเป็นรองเท้าของเรานะคะ ดอกไม้เหมือนเดิม ก็จะเป็นแบบว่าฟีนิกซ์นะ อ่า พี่หมี่ลองหมุนลองหมุน ชึบชึบชึบ ก็จะมีพวกดอกมงดอกไม้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะลองฝึกเดินกันนะคะทุกคน ลองเดินออกมาดิแบบสับๆ หนึ่งสองสาม ชึบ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  จะหมุนได้ป่ะรองเท้าเนี่ย แบบเล่นอะโชว์ชุดอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะทุกคนก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีวันจริงนะคะ ว่าพี่หมี่หยกเนี่ยจะสวยแล้วก็เดินดีแค่ไหนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมี่พี่มายด์ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย